สวัสดีค่ะ Rungfa พาเที่ยวใหม่เลยนะคะทริปนี้จะพาท่านผู้ชมขึ้นเหนือนะคะ ไปเที่ยวเชียงรายนะคะสวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้หน้าหนาวบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ดอกไม้นะ ดอกไม้เมืองหนาวก็จะเป็นดอกไม้ที่หาดูได้ยากมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราเที่ยวสวนแม่ฟ้าหลวงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ตลาดดอยตุงเนาะ ขอบอกเลยนะว่าแบบจะมีเสื้อผ้าขายเยอะแยะมากมายแล้วก็อาหารทางเหนือเยอะแยะมากมายเลยเนาะ และที่สำคัญนะโอ้โหแบบคนคึกคักมากเลยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยเนาะ แล้ววันนี้ Rungfa ก็มาเจอนะ มีการโปรโมทหนังเลยนะเรื่องหลอนเนาะ เปิดวันที่สิบแปดมกราเนี่ยอย่าลืมไปเที่ยวชมกันนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตลาดดอยตุงกันดีกว่า อุ้ย นี่ของจริงใช่ไหมเนี่ย หรือแต่งเอาโห ช่องไหนคะเนี่ย เล่นหนังช่องไหนคะ
เรื่องหม่อมค่ะ
เรื่องหม่อมใช่ไหมโอ้โห ฉายหรือยังคะ
สิบแปดมกราคมนี้
สิบแปดมกราคมโอเคเนาะ
ทุกโรงภาพยนตร์
ขอบคุณค่ะ ยิ้มหน่อยสิ อืมจะมาสยองแน่ๆอืม
ค่ะ
สิบแปดมกราคม
ใช่ถ้าลงลงคลิปลงอะไรก็แฮชแท็กได้นะคะแฮชแท็กหม่อม
อืมฝากด้วยครับ
ใช่
อืม
อืมอันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยอืม มีชื่อไหมเนี่ย อืม ชื่อหม่อมใช่ไหม
สลักจิต
อืมหม่อมสลักกิจหลอนแน่ๆฉายเมื่อไหร่นะ
สิบแปดมกราคม
สิบแปดมกราเจอกันนะจ๊ะทุก
เป็นนะ
โรงภาพยนตร์โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวพาไปชมตลาดดอยตุง อู้ของขายเยอะจัง
เสื้อไหมคะเสื้อมีข้างใน
โอ้
เสื้อชุดแสกนี้ค่ะ
เสื้อเยอะมากเลยโอ้โห ขายแพงไหมคะเนี่ยราคา
ไม่แพงค่ะ
ชุดละเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบ
ขายสองร้อยวันนี้ขายร้อยแปดสิบไม่ได้ขายค่ะ
อืม
ขายก็ไม่ได้ประเดิมเลย
อืมยังไม่ได้ประเดิมเลย
ใช่
อืม
เอาไหมซื้อไปฝากไหมเดี๋ยวแม่ค้าจะลดให้อยากขายประเดิมเลย
ไป ยังยัง
ยังไม่ถูกก็มีค่ะ
เดี๋ยวไปดูร้าน ไปดูร้านอื่นก่อนนะ
หนึ่งอ่ะ
โอ้โหเสื้อผ้า ผ้ามือ ทำแบบ สวยงามมากๆเลย ไป เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างอีก อือ เสื้อผ้าชาวดอยไม่พอแถมมีเงินด้วยนะเครื่องรางของขลัง มีเงินขายด้วยอืมอันนี้ดูเครื่องรางของขลังนะไม่ใช่เงินเนี่ย
ค่ะพญาครุฑอะไรก็มี
โอ้โห
พญาครุฑ
พญาครุฑ ของแท้
ค่ะของแท้ค่ะ
ไม่ไม่รู้เขียนว่าไงอ่านไม่ออก
อืม
มันเป็นเงากระจก
อืม โอ้มีเข็มขัดขายด้วยนะ ยัง โอ้ ตลาดดอยตุงนี่ของขายเยอะแยะมากมายนะเสื้อผ้าส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะ อืมเสื้อผ้าชาวเขา นี่ ผลไม้เชื่อมก็มีนะ ชุดเด็ก ชุดเด็กดอย
มีแต่ชุดผู้หญิงเยอะ
อืม
ถ้าไปไหนเหรียญ อันนี้ไม่มีเขี้ยว
เสื้อผ้าโอ้ อืมฝั่งนั้นก็มี
ไปดูได้ค่ะ
ผลไม้เชื่อม ถุงละเก้าสิบแปดสิบร้อยยี่สิบ ส่วนมากจะเป็นเฉพาะ เสื้อชาวดอยอะ เยอะมากๆ อืม ชุดชาวดอยทางนั้นโอ้โหเยอะแยะมากมาย ตลาดดอยตุงใครอยากซื้อก็มาหาซื้อได้นะที่ดอยตุงเนาะ ขายของพวกเยอะมากๆโอ้ดูนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันดิ เยอะมากเลย กาดดอยตุงหรือว่าจะเป็นตลาดดอยตุงนั่นแหละนะ อยู่แถวแม่ฟ้าหลวงนะเชียงรายนะ เขาบอกเลยนะว่าโอ้ยตลาดนี้แบบใหญ่มากๆเลยขายของยืด ขายเสื้อผ้าชาวดอยอะเยอะแยะมากมายเลย โอ้ ผลไม้ โอ้ ผลไม้เพียบเลย บัวหิมะก็มี
บัวหิมะชิมไหมส้ม
อะไรจ้า
ส้ม
เกาลัดก็มี
ลูกพับครับผมลูกพับ
ลูกพับ โอ้เยอะมากๆผึ้งป่าก็มีโอ้โหโอ้ สมุนไพรไทยก็มีโอ้โหอันนี้ผักหายากมากผักอะไรเนาะ โอ้โห นี่มาจากดอยเลยเนี่ยเพิ่งลงจากดอย อืม โห ใครชอบแบบกินอาหารแบบ บ้านๆเนาะสามารถมาซื้อได้นะที่ตลาด ดอยตุง
เนี่ยนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
อะไรนะที่กินอยู่
เผือก
เผือกอันเท่าไหร่กระจาดละเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท เผือกกระจาดละยี่สิบบาทเนาะอันนี้คือ
สาคู
สาคูอ่ะขอขอดูหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไง
อืม
ถุง อันละ
ยี่สิบ
ยี่สิบถ้าเกิดเหมาสามอันนี้ลดแล้วเหลือ
รู้อีกเหรอล่ะก็
โลอีห้าสิ
แต่อันเนี้ย